ตอนที่ย้อนขึ้นมาก็ มันสายมาแล้วครับผมสายเข้ามาพอพอชนกับมอเตอร์ไซค์เสร็จก็หมุนเลย
ไวไหม
ไวครับตอนนั้นไม่ได้เบรกเลย
ไม่ได้เบรกก็คือย้อน
สวนหนีไปแล้ว สวนเมาแล้วหนี ทิ้งเมียไว้ติด
พี่ตอนเกิดเหตุเนี่ยพี่ทำอะไรอยู่ครับ
ผมก็ขายของอยู่กับพี่ชายตรงนี้ครับ
ครับแล้วรถกระบะมายังไง
รถกระบะมาจากฝั่งนู้นครับ
ขับเหมือนย้อนศรมาเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
มาไวไหม
ตอนที่มาไวอยู่นะครับ
คือเขาขับมาปกติหรือว่าขับแบบส่ายไปส่ายมา
ตอนที่ย้อนขึ้นมาก็ มันสายมาแล้วครับผมสายเข้ามาพอพอชนกับมอเตอร์ไซค์เสร็จก็หมุนเลย
ไวไหม
ไวครับตอนนั้นไม่ได้เบรกเลย
ไม่ได้เบรกก็คือย้อนมามอไซค์ก็ขับมาปกติ
ใช่ครับเพราะ
แล้วก็ชนเข้า เขามากี่คนมองเห็นไหม
อ่ามอไซค์นะหรือว่า
ไม่รถกระบะครับ
รถกระบะมาสองคน
สองคน
มากับแฟนเขา
หลังจากชนเสร็จเนี่ยเขา เขาไปไหนฮะ
หลังจากชนเสร็จก็เขาเขานั่งอยู่สักพัก
ครับ
พวกผมก็เดินไปถามว่าเป็นอะไรไหม
ครับ
แล้วแต่แฟนเขาเจ็บ แฟนเขาเจ็บลงไม่ได้แล้วเขาก็เปิดประตูออกมาเดินดูเสร็จสักพักก็
ครับ
ก็เดินหายไปเลย
หายไปเลย
ครับผม
ตอนที่ไปคุยกับเขาเนี่ย มีกลิ่นเหล้ากลิ่นอะไรไหม
ผมไม่ได้เข้าไปใกล้นะพี่ไม่ไม่แน่ใจว่า
อายุเยอะยังพี่
คนขับเหรอฮะ
ครับผม
น่าจะสี่สิบแล้วมั้งสี่สิบหน่อยๆอะตัวยังไม่เยอะมาก
ประมาณสี่ ส่วนจักรยานที่อยู่ในรถร่วงลงมาใช่ไหมครับ
ใช่น่าจะเป็นของเขาเอง